สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคมนะครับ ในทิศทางของราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้หลังจากที่มันมีการหลุดนะครับ ตัว Channel นะครับ หรือว่าแนวรับของเทรนขึ้นนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันอังคาร ก็ลงต่อเนื่องนะครับ มีการกลับไป retest นะครับ จุดที่มันหลุดลงมาแถว หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งเก้าสามห้า โดยประมาณนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันมีเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เส้นนี้ผมพูดมานะครับ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา พูดมาตลอดนะครับว่า ถ้ามันเบรกเมื่อไหร่นะครับ โอกาสลงต่อนะครับ ไป หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ หรือลงไปลึกได้กว่านั้นนะครับ มันจะเป็นช่วง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ได้เลยนะครับ ซึ่งมันหลุดมาแล้วนะครับ หลังจากที่เป็น false break เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับในกรอบ day เนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคานะครับ มันมีการปรับตัวลดลงมาหา Daily Demand Zone นะครับ โซนนี้ก็ประมาณนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ ลงมาถึง หนึ่งแปดเก้าสอง โดยประมาณนะครับ ซึ่ง การที่ราคามันจะ rebound ไปก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าลักษณะของการ rebound นะครับ มันน่าจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่ามันจะ rebound เลยไหมนะครับ หรือว่าจะมีการลงต่อ เราก็ต้องติดตามดูกันต่อนะครับ ในกรอบตัวรายวันนะครับ มันก็จะมีช่วงของการ retracement นะครับ ก็จาก swing low ตรงนี้นะครับ ไปถึง swing high ตรงนี้นะครับ มันก็ประมาณนะครับ มีการ retracement เนี่ยกลับลงมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยแถวแถว เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นอัตราส่วนการ retracement ซึ่งลึกนะครับ ลึกกว่านี้ก็คือ แปดสิบแปดจุดหก หรือ Fibonacci หนึ่งร้อย เลยนะครับ ซึ่งอันนั้นก็คือไปทำ equal low เลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหลุดแนวนะครับสำคัญหรือว่า golden ratio ลงมานะครับ แถว หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า โดยประมาณนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็เบรกมานะครับ มาสู่แนว Fibo ถัดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยโอกาสนะครับ ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่าความน่าจะเป็นต่อจากนี้นะครับ มันอาจมีการเด้งได้นะครับ อาจจะลงมาลึกๆนะครับ เด้งขึ้นไปนะครับ ไปทดสอบจุดที่มันเบรกลงมาครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ หรือว่าอาจจะไปทดสอบตัวแนวต้านของ Channel เดิมนะครับ เพื่อที่จะลงต่อในขณะนี้นะครับ ไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานนะครับ จุดที่ผมให้สังเกตพฤติกรรมราคาก็คือประมาณ หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ ก็คือเป็น supply zone บริเวณนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันนะครับมีการ retracement กลับขึ้นไปนะครับ ช่วง หนึ่งเก้าสามสองจุดห้า โดยประมาณนะครับ แล้วก็โดนเส้น speed line เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ทำให้มันหนานิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าเส้น speed line เส้นนี้นะครับ มันกดราคาขึ้นไปไม่ถึงโซนที่เราเฝ้ารอนะครับ ก็ speed line เนี่ยก็มีการกดดันราคาลงมานะครับ สุดท้ายเนี่ยก็มีการ break low แถว หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ ลงมาทำ low ใหม่แถว หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เลยนะครับ โครงสร้าง สี่ เอช นะครับ ก็จะเป็นนะครับลงนะครับ retracement นะครับ ลงลึกนะครับ retracement ลงลึกสร้าง new low นะครับ ทีนี้มันจะมีความผันผวนเมื่อช่วง non farm นะครับ กลับไป test หนึ่งเก้าสี่ห้า แล้วก็ เบรกนะครับตรงนี้ลงมานะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ลงมาสร้าง new low นะครับ retracement กลับขึ้นไป ก็ลงมาสร้าง new low อีกนะครับ เราก็เห็นว่าราคามันสร้าง low ต่อเนื่องนะครับ lower low lower high แล้วก็ มีเส้นกดอยู่เส้น speed line ตรงนี้นะครับ รวมถึงนะครับมีเส้นแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับเนี่ยก็ถ้าดูโครงสร้าง ใหญ่ ๆ หรือว่าภาพกว้างๆกว่านั้นนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของ ปัจจุบันนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในลักษณะของ falling wedge นะครับ ประมาณนี้ นะครับ falling wedge เนี่ยมันก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ในเทรนขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดการ break out ขึ้นนะครับ มีโอกาสเบรกขึ้นได้นะครับ แต่ว่าการเบรกขึ้นนะครับ ผมมองว่านะครับมันจะเป็นการเบรกเพื่อกลับไปอาจจะไปทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ช่วง หนึ่งเก้าสามห้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะลงต่อนะครับ ในกรณีที่มันเบรกเส้นตัว speed line เส้นสีแดงนะครับ อาจจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ ไปเจอ speed line เส้นใหม่ ไปเจอเส้น อี เอ็ม เอ ไปเจอ supply zone นะครับ ไปเจอแนวต้านทั้งหลายเลยนะครับ มันอาจจะเป็นการนะครับลงต่อแบบนี้นะครับ นี่คือมุมมองใน แนวโน้มของราคาทองคำนะครับ วันนี้นะครับก็ ถ้าไม่เบรกตัวเส้น speed line นะครับ ไม่เบรกตัว falling wedge ตัวนี้นะครับ ราคาก็อาจจะไหลต่อลงเรื่อยๆนะครับ โซน demand zone ตรงนี้นะครับ สี่ เอช ตั้งแต่ราคาประมาณ สิบเก้า อ่า let's say ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ลงมานะครับ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็นะครับ มันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเด้งขึ้นของราคาได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นช่วงเด้งระยะสั้นอยู่นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ราคาแรลลี่ไป มันพักตัวอยู่วันที่ สิบ นะครับ กรกฎาคม หลังจากนั้นก็แรลลี่ขึ้นไปนะครับ ทีนี้มันกลับลงมานะครับ ผ่าน demand zone บริเวณนี้ก็อาจจะทำให้เด้งได้นะครับ แต่ว่าเด้งในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายแนวนะครับ มี อี เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ของ สี่ เอช อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใกล้ๆ หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ แถว หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ โดยภาพรวมนะครับ ราคาทองคำเนี่ย ถ้าราคานะครับยังไม่กลับไปเทรดนะครับ ยังไม่กลับไปเทรดสูงกว่าแนว หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ let's say ว่า ห้าสิบ แล้วกันนะครับ เอาแบบเก่งๆเลยเนี่ยถ้ามันไม่กลับขึ้นไปเทรดเหนือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับมันจะยังเป็นเทรนลงนะครับหรืออ่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะเป็น sideway นะครับคำว่าเทรนลงเนี่ยมันอาจจะลงนะครับผมมองว่าในจุด buy นะครับจุดที่น่าสนใจมันน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผมมองว่าน่าจะ skip นะครับแต่ว่าใครจะมอง intraday trade ก็พอได้นะครับแต่ว่าไม่ควรจะมองเกินเรื่องของแนวต้านของตัวเส้น speed line นะครับอาจจะเข้าเร็วออกเร็วนะครับประมาณ จากจุดนี้นะครับไปประมาณนี้ก็ประมาณสิบเหรียญนะครับหรือราคาอาจจะเด้งแบบนี้นะครับขึ้นไปชนตัว เส้น speed line นะครับลงมาทำ low ต่ำกว่าเดิมนะครับลึกๆนะครับเป็น bullish divergence มันก็จะ เบรกขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับเบรกขึ้นไปก็ชุดนี้นะครับเราก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับแต่ผมมองว่ามันก็ เอิ่ม คือมันจะเป็นการเต็มที่มันจะเป็นการเด้งเพื่อลงนะครับเด้งก็อาจจะขึ้นไปตรงนั้นนะครับสุดท้ายโดนเส้น speed line ก็จะกดลงต่อนะครับรอบนี้ผมว่านะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับแนวรับ day นะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเป็น เอ่อ previous low ก่อนหน้านั้นนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยเราน่าจะได้เห็นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านที่มี long bias นะครับผมมองว่าจุดนะครับในระดับราคา หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับลงมานะครับลงมาถึง หนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจที่จะมอง buy นะครับมันน่าจะทำให้เกิดการเด้งที่ ได้ลุ้นนะครับในเรื่องของ risk reward หรือว่าความน่าจะเป็นมากกว่าแนวราคาปัจจุบันนะครับ ไปดู หนึ่ง เอช บ้างนะครับ หนึ่ง เอช นิดนึงนะครับว่ามีอะไรให้น่าสนใจไหมนะครับ หนึ่ง เอช เนี่ยก็ยังคงโฟกัสจุด sell หลักนะครับก็ตั้งแต่ราคา หนึ่งเก้าสี่ห้า ขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับก็คือไอโซนแดงจุดนี้นะครับไอโซนแดงเนี่ยผมไฮไลท์ขึ้นมานะครับเพราะว่าในกรอบ สี่ เอช เนี่ย หรือว่าในกรอบ Day เราจะเห็นว่าเดิมมันเป็นแนวรับดันขึ้นเดิมมันเป็นแนวรับดันขึ้นนะครับหลังจากนั้นมันเบรกนะครับเบรกมันก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านดันลงนะครับทีนี้ลงลึกเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยปัจจุบันก็ลงมาสามสิบสามเหรียญแล้วนะครับเริ่มจะมีการย่อขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับหนึ่งเก้าสี่ห้านะครับเป็นจุดสำคัญนะครับถ้าราคาขึ้นไปในระยะกลางนะครับมันอาจจะมีเบรกตัวเส้น speed line ขึ้นนี้นะครับตัวนี้ขึ้นไปเราก็จะใช้เป็นจุด short ลงมานะครับเป็นตัว control เรื่องของเทรนนะครับว่ามันเป็นเทรนลง หนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถ้าราคายังกลับไปเทรด เหนือในจุดนั้นไม่ได้นะครับก็จะเป็นเทรนลงไปต่อเนื่องนะครับ ก็การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ก็เป็นแนวทางที่เราเอาไปใช้นะครับ ในช่วงอาจจะเป็นช่วงหัวค่ำนะครับ วันนี้มีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยซึ่งมันก็จะเป็นเทรนที่ลดลงต่อเนื่องนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ถ้าราคาเนี่ยหรือว่าตัวเลขตัว ซี พี ไอ เนี่ยมันต่ำกว่าการคาดการณ์นะครับ โอกาสที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็จะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของทองคำทองคำเนี่ยมันน่าจะมีการเด้งขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขต่ำกว่าการคาดการณ์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์จะอ่อนนะครับ แล้วก็ทองคำน่าจะมีการเด้งขึ้นนะครับ อาจจะเป็นโอกาสดีให้เรานะครับ ได้ทำการ short follow trend มาต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่มันเกิดการ retracement กลับขึ้นไปนะครับ แต่ในกรณีที่ตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ สูงกว่าการคาดการณ์นะครับ มันน่าจะดันราคาทองคำลงนะครับ วันนี้เราก็อาจจะได้เห็น หนึ่งพันเก้าร้อย กันนะครับ ก็ขึ้นกับตัวเลขปัจจัยพื้นฐานด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยก็จะเป็น key นะครับ รวมถึง Core ซี พี ไอ ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคที่ไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่เฟดเขาจะใช้ในการเวทตัดสินใจเรื่องของแผนการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำครั้งถัดไป สวัสดีครับ